โอ้โห คุณผู้ชมครับ แม้ว่าสาวไทยจะแพ้ในแมตช์นี้นะครับ สาม เซตรวด แต่ว่าถือว่าได้ใจแฟนๆชาวไทยทั้งประเทศเลยครับ เล่นกับบราซิลได้อย่างสนุกสนานแบบนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ครับ ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินใน อี พี นี้และ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับของสาวไทยของเราที่เจอกับบราซิล เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่แหละครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าชื่นชมสาวไทยมากๆนะครับในแมตช์นี้เล่นกับบราซิลได้อย่างสนุกสนานเลยครับ แม้ว่าจะแพ้บราซิล สาม เซตรวดก็ตาม โดยสกอร์แต่ละเซตครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งแมตช์ที่ทำให้คนไทยแทบจะนั่งไม่ติดกับที่ครับ นั่นก็คือแมตช์ที่ สาม ครับ ไทยเรานั้นทำคะแนนติดต่อกัน สาม ลูกติดนะครับในช่วงของปลายเซตทำให้ไทยนำบราซิลไป ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบเอ็ด ครับ แต่ว่าบราซิลเขาเปลี่ยนตัวแล้วก็ขอเวลานอกทำการแก้เกมได้อย่างดีเลยครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมบราซิลแล้วก็โค้ชของบราซิลด้วยนะครับทำคะแนนติดต่อกัน สี่ คะแนนครับ เอาชนะไทยไปได้ในเซตที่ สาม ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ต้องเรียกว่าเซตที่ สาม นะครับ น่าเสียดายจริงๆสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรา โดยในเซตที่หนึ่งนะครับ ไทยเราก็ทำคะแนนไม่ห่างจากบราซิลมากนะครับ บราซิลจะเป็นฝ่ายนำไทยอยู่ตลอดครับ นำไป หนึ่ง คะแนน สอง คะแนน แล้วก็ไทยก็ตีตื้นเข้ามา แล้วก็นำห่างออกไปเรื่อยๆครับ แต่ไม่ห่างมากนะครับ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงช่วงของปลายเซต เขาก็เริ่มตีออกห่างไทยมากขึ้น สุดท้ายก็เอาชนะไทยไปได้ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ครับ เซตที่สองก็ถือว่าไทยเราทำผลงานได้ไม่แตกต่างจากเซตที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ายังคงเป็นมาตรฐานของไทย เล่นไปเรื่อยๆกับบราซิลเหมือนกับเซตที่หนึ่งเลยครับ ไม่ยอมให้แต้มห่างมาก แต่สุดท้ายบราซิลก็ทำคะแนนออกห่างในช่วงของปลายเซตเหมือนเดิม เอาชนะไทยไปได้ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ ครับ และมาในเซตที่สามครับ ก็คล้ายๆกันเลย ส่งวิมลรัตน์บอลเร็วมานะครับ ถือว่าเธอทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับ ตีเมื่อไหร่เป็นแต้มเมื่อนั้น ลงมาช่วยทีมได้เป็นอย่างดีเลย ได้แต้มจากเธอก็หลายครั้งเลย ส่วนชัชชุออนนะครับ ถือว่าฝีมือดีมากๆครับในแมตช์นี้ ในเซตที่สามก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดียอดเยี่ยม อย่างที่บอกครับว่าคะแนนไม่ห่างกันมากนะครับ ก็ผลัดกันนำผลัดกันตาม แต่บราซิลนะครับขึ้น ยี่สิบ คะแนนก่อน แต่ไทยเราก็นำมาตีเสมอไปได้ ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบเอ็ด ครับ และแซงขึ้นมาเป็น ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบเอ็ด จากลูกของวิภาวีและชัชชุออนครับ ถือว่าไทยเราร่วมกันและบราซิลได้ขอเวลานอกนะครับ แก้เกมได้เป็นอย่างดีเลย สุดท้ายก็เอาชนะไทยไปได้ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ครับ คะแนนไทยอยู่นิ่งกับที่บราซิลทำไป สี่ คะแนนรวดเลย จบแมตช์นี้บราซิลเอาชนะไทยไปได้ สาม เซตรวด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ครับ แม้ว่าไทยเราจะแพ้ในแมตช์นี้นะครับ ผมมองว่ามันเป็นหนึ่งแมตช์ที่สนุกมากๆนะครับ และเชื่อว่าทุกๆคนก็สนุกไปกับแมตช์นี้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะในเซตที่สามครับ แอดมินแทบนั่งไม่ติดพื้นเลย ก็ทำให้บราซิลครับเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จีนพบกับญี่ปุ่นครับ ก็เป็นทางฝั่งของญี่ปุ่นนะครับ เอาชนะจีนไปได้สามเซตรวดและเข้าไปรอบรองชนะเลิศรอแล้ว แมตช์นี้ก็เป็นบราซิลนะครับ เข้าเป็นทีมถัดไป เอาละครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแอดมินด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับกีฬาใน อี พี ใหม่ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ